สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมสมุวิทคัทเกมมิ่งนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Counter-Strike Global นะครับผม วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Zombie นะครับ Thailand Super Zombie Unlimited นะครับผม เล่นไม่เป็นเลยแม่งมันต้องทำไงวะเนี่ย อะไรเนี่ย มีอะไรมาให้เลือกก็ไม่รู้ แล้วผมเนี่ยไม่เข้าใจว่าเราจะเข้าไปฆ่ามันยังไงวะ อ๋อต้องขึ้นจากนี่เหรอ โอ้โหโอ้โหแม่งโดนยิงรัวๆอย่างนี้มันจะขึ้นไปไงวะ เอ้ย อ๋อ เหมือน Xshot เลยสัตว์ กูเล่น Xshot อยู่ปะเนี่ย ฮะ อ๋อ มันต้องต่อตัวเหรอ ต้องต่อตัว
ยิงมัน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 
ไปเลยพวก ไปเลยพวกเร็ว ไปเลยพวกเรานั่งให้ ไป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 
กองไก่เข้ามาผีกองไก่ผีกองไก่ห้ามเข้ามา
วันนี้อยู่ในเซิร์ฟใครวะ มนุษย์ชนะว่ะ ในนี้เลยเฮ้ยผมเป็นคน
ผมไม่ผีกองไก่
เฮ้ยขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ขึ้นไปไงครับผมเนี่ยผมงงมากเลย ลงมายังวะไอ้เหี้ยกูตายแน่อย่างงี้ เอาซื้อของไงเนี่ย
ขึ้นมา โอ้มันเป็นบอสมันเป็นบอส
หลบหน่อยเดี๋ยววะหลบตรงนี้บ้างเลย โอ้โหไอ้เหี้ยมันเดินไวด้วยครับผม โอ้ยโดดสูงด้วยว่ะ แล้วฆ่ามันได้ไหมเนี่ยโอ้โหแม่งโอ้ยเหี้ย warp เหี้ย warp ไอสัตว์ warp หนีแล้วหนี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  โอ้ย เราต้องเล่นแบบนินจานะครับหลบไปไปมา
บอสยังกระโปงเลยกากากบอสอะ
ซ่อนไว้ซ่อนไว้ มันจะมาเห็นเราหรือเปล่า ชนะ คนในห้องถ้าเกิดจบแล้วอย่าลืมฝากติดตามช่องผมด้วยครับผมเดี๋ยวผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปลงแล้วเจอกัน
ชื่ออะไร channel ชื่ออะไรเนี่ย
ช่องผมอยู่ใต้นี้เลยครับเดี๋ยวอัพคลิป
ชื่ออะไร channel ชื่ออะไร
พิมพ์มาแล้วพิมพ์มาแล้ว อุ้ยเรากูเป็น Zombie ว่ะ อุ้ยเล่นตอนไหนไอ้เฮียนั่นก่อนเลยมันไอ้เฮียขึ้นไม่ได้แล้วโอ้โห แม่งช้าไปว่ะ
โดนตุ๋ยอะโดนเลย
ผมจะไปไล่ใครดีเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เลือดลดรัวๆผมตอนนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเล่นไม่เป็นแน่เนี่ย ทำไงดีวะโอ้โหแล้วดูมันยิงดิ
ขึ้นมา
โอ้โห โหโดนยิงรัวๆครับผมจังหวะนี้ขึ้นเอ้ยได้แล้วเว้ยได้ตัวโอ้ยได้แล้วเว้ย <laughs> ได้สองตัวเลยสัตว์เอ้ยอีกตัวหนึ่งเป็นไงอะท้าทายอำนาจมืด บอกแล้วอย่าท้าทายอำนาจมืด
เอาให้นั่น
เฮ้ยจะขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยว่าอยู่สูงด้วย ระเบิดแล้ววะเนี่ยโอ้ยติดสตันเลยเหรอมีระเบิดสตันด้วยยัดแม่ง เอาดิเอาดิโอ้โหโดนแน่วะ เออใส่กูเป็นไงครับตอนนี้ Zombie 5 คนแล้วนะผม เหมือน X-Shot เลยว่ะ นึกว่าเล่น X-Shot อยู่วะเนี่ย
อย่าท้าทายอำนาจมืดนะ มาอยู่ตรงนี้อ่ะมันอยู่ข้างบนเนี่ยจัดการเลย
อ๋อบนนู้นเหรอได้ ติดสตันนะครับผมตอนนี้ ทำไมมันนิ่งวะ
หวงอ่ะ
ขึ้นไปไงวะเนี่ย
บนเนี่ย
ตกโอ้โหแม่งเลย
ต้องคอย
ผมจะขึ้นไปไงดีวะ แม่งกูนึกว่ากูเล่น X-Shot
เก่งมากครับติดต้องไป
ซื้อเคาน์เตอร์นี่ได้เกม X-Shot ในตัวแล้วเนี่ยเพิ่งรู้
ซื้อ เกมรถเตะบอล
เฮ้ยมีด้านล่างด้วยมีด้านล่างด้วยลงไปด้านล่างด้วยมันซื้อปืนไงอะครับ
ชิปกดชิป
อ๋อเนี่ย item shop เลือกอ๋อเนี่ย buy gun นะผมซื้อปืนเอาไหนวะเอาเฮียได้เป็น Zombie เหรอ เอาไม่ใช่ ขึ้นเดี๋ยวผม ซื้อปืนไงวะเนี่ย เฮ้ยแต่เราหลบอยู่ด้านล่างดีกว่าถ้ามันหาเราไม่เจอยังไงเราก็ชนะ อุ้ยเฮียเลือดลด อุ้ยทำไมมันเลือดลดวะเป็นไฟเหรอ ซื้อปืนเนี่ยอ๋อเนี่ยผมมาซื้ออะไรดีวะเป็นโฟยวันแล้วนะผม
ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เราจะหลบไหนดีวะเนี่ย หลบตรงไหนถึงจะปลอดภัยวะ เฮ้ย มีทางแคบเข้าไปตรงนี้เว้ย เออมันเห็นจุดแล้วนี่ว่าเวรกรรม
แดงก็มีไม่ขึ้น
สวยแล้วล่ะผมจะไปหลบไหนดีนะ
องกอยทุกท่าน
หลบไหนดีวะหลบไหนดีวะ โหตรงนี้ก็แม่งเอ้ย
กองกอยทุกท่านขอต้อนรับสู่งาน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กองกอย
นี่ไง ยิงออกประตูนะผมถ้ามันเข้ามา
เจ้าหาสาวไม่ใช่ละ
โหแม่ง Zombie เยอะว่ะ
งานกองกอยน้อย
จะตายป่าวะเนี่ย
ขึ้นไปตรงนั้นอีกแล้วเหรอ ขึ้นไปแบบต้องขึ้นไปอีกอะ กองกอยทุกท่าน กอย
เรามาจากตรงไหนนะผม ไงหาผมไม่เจอเหรอผี
อยู่ไหนอะใบมาดิ
ไม่บอกหรอกนะยงเธอเย็นตรงแล้วถึงจะบอก <laughs> มันเปิดไฟฉายเดินผ่านเว้ย
สักวันเราต้องหานายเจอนะบอส ใจเย็น
อย่าลืมดูคลิปด้วยนะผมอุตส่าห์อัด หาผมไม่เจอด้วย <laughs>
นายอยู่
เดินผ่านลงไป 2-3 ตัวแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วยิงเลยยิงเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหวัดดีนะนายเราเอง ที่เดิมเว้ยที่เดิม
เราจะจับ
ตรงไหนดีวะ
มาใกล้
เอ้าเฮียได้เป็น Zombie ว่ะ สัตว์ อยู่ไหนอันอยู่ไหนอันนั่นไงนั่นไง หัวขึ้นไปไงวะน่ะ
วันนี้วันตายของ
โอ้ยเฮียเข้าไปหาเฮียนี่ยังไงเนี่ย
คุย เมียนมา
มึงนี้กูไม่รอดหรอกกูรู้ว่ามึงอยู่ไหน
โหติดบั๊กปะเนี่ยโอ้ยดีไม่ติดเว้ย
เดี๋ยวรู้
ไม่ต้องกลัวผมไม่ฆ่า
โอ้ยสัตว์ฟันไม่โดน
อยู่ไหนวะ โอ้เจอแล้ว
เฮ้ยน่าจะมุดดินเข้าไปได้เป็นผีมันไม่มี skill อะไรเลยเหรอวะ
ปิดดิใจเย็นปิดดิเราจะเป็นพระเจ้า
โอ้ย
ปิดดิ
ขึ้นไปยังวะเนี่ย
นายยังไม่ตายเลย
<laughs>
ไม่ตกใจที่แดงเหลือง
ชื่อแนวอะไรนะพิมพ์มาใหม่ชื่อแนวอะไรนะ ชื่อแนวอะไรนะพิมพ์มาใหม่ชื่อแนว
เดี๋ยวเอา channel ให้เขาก่อนนะครับผมมีคนถาม
แนวอะไรพิมพ์มาใหม่ดิ
อันนี้ผมเอาต่อเลยนะครับผม เย้ยทำไมมันเข้าไปยากจังวะได้แล้วเว้ยโอ้ยโดนแล้วเว้ย เป็นไงนายหวัดดีนะเราเอง
เอซี
<laughs>
เอซี
เหลือ4ตัวเว้ยมนุษย์หายไปไหนกันวะ สีแดงอ๋อเนี่ยแต่มันมีบนนั้นตัวหนึ่งอะเข้าไปยากว่ะ
มาสิครับ
เฮ้ย แม่งรู้สึกมนุษย์จะชนะทุกตาเลยว่ะ ขึ้นแม่ดีวะเนี่ย วิชานินจาโอ้โหแม่งเปิดเอจิตได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมจะขึ้นมาดีครับผม ยากจริง เอาเหลือ2ตัวแล้วเว้ยมันหายไปไหนวะ
แม่ง ทำไมแม่งออกมาแล้วแม่งโดนฆ่าเลยวะ
Counter Strike นะครับผม Counter Strike GO นะครับเซิร์ฟ TH Super Zombie Unlimited นะครับผม แม่งเหมือน X Shot เลย ผมมาเล่นครั้งแรกนะครับ ใช้ปืนเลยดีวะ เดี๋ยวโอ้โหแม่งเวลารีบจริง เข้าไปที่เดิมตรงนี้ ไปอยู่ที่เดิมของเรานะครับผม นี่พีก็ศูนย์นี่ว่า มันใช้ไปด้วยวิ่งยิงไปด้วยได้ไงมันไวเว้ย นายเงียบเงียบเงียบอย่าให้มันรู้ เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ อย่าไปได้ยืนด้วย เฮ้ยบางทีมันแคบมีตรงไหนบ้างเนี่ย
นายใช่ไหม เราอยู่ที่เนียนมาก
ตรงนี้เนียนอยู่เนียนอยู่ มาตรงนี้เลยพวก
ไม่เขามองไม่เห็น นายไม่เห็นเราหรอก เราเนียน
อ๋อกด F เปิดไฟฉายลืมเลยนี่ไง โอเค
นายใจเย็นนายอย่าเพิ่งมาแล้วเว้ย
อันนี้ ไอ้ Zombie เหลือตัวเดียวเองตอนนี้
นายเจอ
มีคนเพิ่มมาอีกคนนึงละเรามีพวกเพิ่มอีกละ ลองเทสกระสุน <laughs> ปืนอะไรใช้มั่ง ดูปืนนะผม มันมีแค่ตัวเองไม่เห็นต้องกลัวเลยโด ใช้อันนี้ไปเลยดีกว่า เอ้า เปลี่ยนไม่ได้ อ๋อ เงินจะหมด ต้องดูเงินด้วย
โอ้แม่งเนียนว่ะ แม่งยังรอด
เหลือ40วิ
แม่ง รอดไม่ได้ไงวะ <laughs> เดี๋ยวจะลงกับตันพวก
อีก15วิจะจบแล้วครับ ชนะวินวินแบบง่ายๆเลยอ่ะ โอเคครับผม ก็ จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูนะครับ ก็ สั้นๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าผม